สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ มิจฉาชีพออนไลน์กำลังระบาดหลายช่องทางนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเปรียบเสมือนด่านแรกในการรักษาความปลอดภัยนะคะ ให้กับบัญชีของเราก็คือรหัสหรือ password นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ ในการตั้งรหัส password ของเราให้ปลอดภัยไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ รหัสผ่านควรตั้งให้เป็นไปตามเงื่อนไขของระบบที่ใช้งานนะคะ ประกอบไปด้วย อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก สัญลักษณ์ และตัวเลขค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้ข้อมูลที่เป็นส่วนตัวนะคะ เช่น บัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ วันเดือนปีเกิดค่ะ ตั้งให้จำได้ง่ายแต่ยากต่อการคาดเดา เช่น ชื่อสุนัขตัวแรก แต่เขียนตัวอักษรจากหลังมาหน้าค่ะ มีความยาวตั้งแต่ แปด ตัวอักษรขึ้นไปค่ะ อย่าใช้คำที่มีอยู่ในพจนานุกรมค่ะ สุดท้ายต้องหมั่นเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านเป็นประจำ หรือทุกๆ สาม เดือนก็ได้ค่ะ และนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ ที่ทำให้เราท่องโลกออนไลน์อย่างปลอดภัย แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ